เอนโซ เฟอร์นันเดส ชาวฟิลิก มูดริก และเมมฟิสเดปายนี่คือ สี่ ดีลที่น่าจับตามากๆครับ แล้วพวกเขาทั้ง สี่ จะไปลงเอยที่ทีมไหน จะได้ย้ายทีมหรือเปล่าในตลาดหน้าหนาว ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ตลาดมกราคมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แฟนบอลทุกทีมเนี่ยต่างตั้งตารอแล้วก็คาดหวังกันเหลือเกินว่าทีมของตัวเองเนี่ยจะมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่า ทีมเรามีปัญหาตรงไหนต้องเสริมตำแหน่งไหนมาเพิ่มอีกบ้าง และถึงแม้ว่าตลาดมกราจะไม่ได้มีความตื่นเต้นมากเท่ากับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ถ้าคุณเสริมถูกจุดปัญหาที่มีเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ หรือว่าทีมที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเพิ่มศักยภาพให้มันดีมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะขอพูดถึง สี่ ดีลที่น่าสนใจมากๆว่าอาจจะมีการย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้ เริ่มกันที่เอนโซ เฟอร์นันเดสจากเบนฟิก้าครับดีลนี้ถือว่าดราม่ากันสุดๆเลยครับก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นครับเชื่อได้ว่ามีแฟนบอลน้อยคนนะครับที่จะรู้จักนักเตะรายนี้แต่ณเวลานี้ครับนี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่กำลังมีฟอร์มการเล่นร้อนแรงสุดๆหลังเจ้าตัวทำผลงานได้ดีมากๆกับทีมชาติอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับต้องบอกว่าเอนโซเนี่ยกลายเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับที่พาทัพฟ้าขาวถลิงบัลลังก์แชมป์ได้สำเร็จจนเจ้าตัวได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งนี้ไปครองอีกด้วยส่วนบทบาทที่เอนโซถนัดเนี่ยก็จะเป็น box to box แต่ก็มีอีกหนึ่งบทบาทที่โดดเด่นเช่นกันอย่าง deep lying playmaker นะครับเพราะว่าเอนโซเนี่ยมีความถนัดกับการลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำโดยต้องทำหน้าที่ในการตัดเกมการออกบอลจากแนวลึกทั้งสั้นและยาวที่ต้องแม่นยำมากๆและเขาต้องคอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าตัวเอนโซเองครับมีความขยันสูงและเอนโซก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีมากๆในขณะเดียวกันครับการเล่นเกมรุกของเอนโซเองกับลูกยิงไกลของเขาเนี่ยก็ยังดูเฉียบคมมากๆอีกด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่าเมื่อดาวรุ่งหน้าใหม่มีเวทีใหญ่ให้แสดงศักยภาพเนี่ยพอผลงานมันออกมาดีก็มักจะมีเหล่าบรรดาบิ๊กทีมเนี่ยคอยติดตามอยู่เสมอและสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางของเบนฟิก้าเขาคือหนึ่งในนั้นครับตอนนี้ครับมีข่าวว่าทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและเรอัลมาดริดให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาตัวเขาไปร่วมทีมซึ่งปัจจุบันครับทีมที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักและมีโอกาสจะคว้าตัวเอนโซไปตั้งแต่ตลาดมกราคมนี้เลยก็คือสโมสรเชลซีนะครับที่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเบนฟิก้าไปแล้วราวๆแปดสิบห้าล้านยูโรแต่ว่าเบนฟิก้ายืนกรานอย่างเต็มที่ครับว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้อย่างแน่นอนเชลซีจำเป็นต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญาและต้องจ่ายจบครบในงวดเดียวเท่านั้นจะไม่มีการแบ่งผ่อนจ่ายแต่อย่างใดนะครับและถึงแม้ว่าตัวของนักเตะเองจะตกลงกับเชลซีได้แล้วตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนแต่ว่าเรื่องราวมันก็ยังไม่ได้จบลงแค่นั้นครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับกุนซือใหญ่ของเบนฟิก้าอย่างโรเจอร์สมิธเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงดีลเอนโซ เฟอร์นันเดสว่ามีสโมสรหนึ่งที่ต้องการเขาพวกเขาพยายามดึงดูดเขาแต่พวกเขารู้ดีอยู่แล้วว่าพวกเขาจะได้ตัวเอนโซก็ต่อเมื่อพวกเขาจ่ายเงินตามสัญญาผมว่านะนี่มันไม่สุภาพเลยสำหรับพวกเราทุกคนรวมถึงเบนฟิก้าด้วยพวกเขาทำให้นักเตะคลั่งไคล้และอยากจะย้ายทีมพวกเขาแสร้งทำเป็นว่าพวกเขาต้องการจ่ายค่าฉีกสัญญาแต่ที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาต้องการเจรจาเพื่อจะลดค่าตัวลงมามากกว่าเห็นไหมครับว่าเรื่องราวมันดราม่ามากยิ่งขึ้นครับเพราะโค้ชเนี่ยบอกชัดเจนเลยนะครับว่าเชลซีเนี่ยทำเป็นออกตัวว่าอยากได้จนทำให้นักเตะของเขาเนี่ยไขว้เขวและสุดท้ายก็ไม่ยอมจ่ายตามค่าฉีกสัญญาให้นักเตะออกแรงผลักดันดีลนี้ด้วยมันเลยกลายเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงมากๆและรู้สึกว่าการกระทำครั้งนี้ของเชลซีเนี่ยไม่ให้เกียรติเบนฟิก้าครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าดีลนี้มันจะดราม่ามากกว่านี้หรือไม่เอนโซ เฟอร์นันเดสจะทำยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะกลับไปซ้อมไปลงเล่นหรือกลับไปแล้วจะได้รับการต้อนรับไหมเพราะว่าแฟนๆเนี่ยโอ้โห ด่ายับสาบส่งเลยนะครับรอดูแล้วกันครับว่าสุดท้ายท้ายสุดเอนโซ เฟอร์นันเดสจะไปจบลงที่ตรงไหนแต่ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเอนโซเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์เพลทมาร่วมทัพเบนฟิก้าได้ไม่ถึงฤดูกาลเลยนะซึ่งซื้อมาในราคา สิบแปด ล้านยูโรแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับตอนนี้ค่าตัวนักเตะเนี่ยกลายเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากที่สุดของเบนฟิก้าในการขายนักเตะเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีรูเบน ดิอาร์ชาเฟลิกและดาร์วิน นูเยสทีนี้ก็ต้องมาตามดูครับว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเนี่ยจะจ่ายไหมถ้าเชลซีกล้าจ่ายก็อาจจะปล่อยครับแต่ถ้าจะมาผ่อนเป็นงวดเป็นงวดเบนฟิก้าออกมาแบบนี้เนี่ยโค้ชพูดแบบนี้เนี่ยผมว่าโอกาสในการย้ายริบหรี่เต็มทีถ้าเชลซีไม่ยอมจ่ายเงินที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแฟนๆคิดว่ามันแพงเกินไปไหมครับหรือว่าคิดว่าเหมาะสมแล้วกับค่าตัวดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกลองคอมเมนต์มานะครับคนต่อมาครับชาเฟลิกจากแอตเลติโกมาดริดครับเฟลิกคือหนึ่งในนักเตะตัวความหวังของทีมชาติโปรตุเกสที่แฟนบอลจำนวนมากเคยคาดหวังว่าเขาจะกลายมาเป็นตัวแทนของคริสเตียโน Ronaldo ได้ในสักวันหนึ่งนะครับและเมื่อวันที่ชาเฟลิกก้าวขามาจากเบนฟิก้าเข้าสู่เวทีที่ใหญ่ยิ่งขึ้นในลาลิก้ากับแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวที่สูงมากๆและเป็นสถิติดาวรุ่งที่แพงที่สุดในโลกครับค่าตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านยูโรนับจากวันนั้นที่เจ้าตัวย้ายมาสู่ทัพตราหมีครับเฟลิกยังไม่มีจุดไหนที่เห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะกลายเป็นแข้งระดับโลกได้เหมือนที่รุ่นพี่ทีมชาติของเขาทำเอาไว้นั่นคือ Ronaldo นั่นเองนะครับฟอร์มการเล่นของเขาก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนตอนที่เจ้าตัวเล่นกับเบนฟิก้าอีกเลยนะครับมีหนำซ้ำเนี่ยยังมีรายงานจากสื่ออย่างเอโบลาด้วยนะครับซึ่งเป็นสื่อของโปรตุเกสรายงานว่าชาเฟลิกเนี่ยมีปัญหากับซิเมโอเน่กุนซือใหญ่ของทีมครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยพอใจที่ไม่รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควรและเจ้าตัวก็มีความต้องการมากๆที่จะย้ายออกจากทีมตราหมีในตลาดมกราคมนี้เลยครับเฟลิกมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในลาลิก้าเพียงแค่หกเกมเท่านั้นจากสิบสามเกมนะครับและเมื่อตลาดมกราคมมาถึงแอตมาดริดก็ประกาศพร้อมปล่อยเขาทันทีแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับไอการปล่อยที่แอตมาดริดบอกเนี่ยไม่ใช่การปล่อยแบบขายขาดนะครับแต่เป็นการปล่อยแบบยืมตัวเท่านั้นโดยมีทีมที่กำลังมีปัญหาในตำแหน่งศูนย์หน้าณตอนนี้อย่างอาร์เซนอลที่กาเบรียล เฆซุสมีอาการบาดเจ็บอย่างหนักและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ไม่ได้มีกองหน้าที่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้มากเท่าไหร่กำลังให้ความสนใจในตัวชาเฟลิกเป็นอย่างมากครับแต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับมันติดปัญหาอยู่อย่างเดียวครับปัญหาก็คือการปล่อยยืมตัวเฟลิกของแอตมาดริดในครั้งนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากทัพตราหมีเนี่ยตั้งค่ายืมตัวไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรแบ่งออกเป็นค่ายืมตัว สิบห้า ล้านยูโรและค่าเหนื่อยของนักเตะอีก หก ล้านยูโรกับสัญญายืมตัวเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นนะครับและจะไม่มีออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนตามการรายงานของ The Atlantic ครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักครับที่ทำให้ดีลของเฟลิกนั้นยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่นะตอนนี้ซึ่งหลายคนก็มองว่าการย้ายทีมครั้งนี้ของเขาเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในการค้าแข้งของเฟลิกก็ได้เพราะการอยู่กับทัพตราหมีที่ต้องคอยเน้นเล่นเกมรับอยู่เสมออาจทำให้จุดเด่นและความอิสระในการเล่นเกมรุกของเขาเนี่ยขาดหายไปครับการที่ย้ายมาเล่นกับทีมที่มีเกมรุกดุดันอย่างอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะตอบโจทย์เฟลิกมากกว่าแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าสองทีมนี้จะมีการเจรจายังไงให้ตัวเลขในการยืมตัวเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรแล้วก็ถ้าสมมติมันลดน้อยถอยลงไปไม่ได้เนี่ยจะยอมไหมกับการจ่ายเงินมากถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรเพื่อใช้นักเตะคนนี้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก เดือนถือเป็นความเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับดีลนี้ครับแมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลเอาไงดีฮะพิมพ์มาได้เลยครับคนต่อมาครับนี่คือคนที่หลายคนบอกว่าเป็น new เชฟเชนโกครับมิโคลาย มูดริกจากชัคเตอร์โดเนตครับหลายคนอาจจะเกิดความสงสัยขึ้นมาบ้างนะครับไม่ได้ยินชื่อเจ้าหนูรายนี้ยิ่งมันมีข่าวทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษด้วยเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยมันเลยทำให้แฟนบอลสงสัยเข้าไปอีกว่าเอ้ยมึงใครวะเนี่ยคือเท้าความมาสักนิดแล้วกันนะครับมิโคลาย มูดริกในวัย ยี่สิบสอง ปี เป็นนักเตะสัญชาติยูเครนครับนี่คือ wonderkid จากสโมสรชัคตาร์โดเนตตำแหน่งที่ตัวถนัดที่สุดคือปีกซ้ายครับและจุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ยคือความเร็วและทักษะการเลี้ยงกินตัวเอาชนะคู่แข่งและด้วยจุดเด่นข้อนี้ครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเนย์มาร์แห่งยูเครนครับหรือบ้างก็บอกว่านี่อาจจะเป็นเชว่าคนต่อไปก็ได้อ่าสถิติซีซั่นที่ผ่านมาครับมูดริกสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้สำเร็จเฉลี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเกมรวมถึงการยิงประตูและแอสซิสต์ก็เป็นจุดเด่นไม่แพ้กันครับเพราะว่าลงเล่นไปแล้วเนี่ยซีซั่นนี้ สิบแปด นัดยิงไปรวมทุกรายการ สิบ ประตูครับและทำไปอีก แปด แอสซิสต์ซึ่งทีมที่ให้ความสนใจเจ้าหนูรายนี้ก็จะมีทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด เอเวอร์ตัน อาร์เซนอล และเชลซีครับโดยทีมแรกที่ให้ความสนใจมูดริกในตลาดมกราคมนี้เนี่ยคือเบรนท์ฟอร์ดแต่เจ้าตัวยืนยันนะครับว่ายังมองว่าจะไม่มีทางย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ผ่านสปอร์ตอารีนาสื่อจากยูเครนว่าแบบนี้ครับด้วยความเคารพครับผมจะไม่ย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดอย่างแน่นอนพวกเขาเป็นทีมกลางตารางพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้เข้าชิงถ้วยยุโรปสำหรับผมสิ่งที่ผมต้องการคือแชมเปี้ยนลีกโอ้โห ยี่สิบสอง ปีครับเข้มข้นเลยก็ไม่แปลกนะครับเด็กมีความมั่นใจแล้วก็เขาก็มีสิทธิ์เลือกได้เพราะว่ายังมีทีมที่ดีพอกับการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอเขาอยู่พอเป้าหมายของมูดริกมันชัดเจนแบบนี้เนี่ยตัวเลือกในการย้ายทีมก็เหลือไม่มากนะครับก็จะมีแค่อาร์เซนอลกับเชลซีซึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักและเป็นทีมแรกที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลของมูดริกคืออาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมีข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอราคา หกสิบ ล้านยูโรโดยแบ่งเป็นค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรและ add-on อีก ยี่สิบ ล้านยูโรครับตามการรายงานของฟาบริโซโรมาโน่นะครับแต่ว่าสโมสรต้นสังกัดอย่างชัคเตอร์โดเนตครับปฏิเสธข้อเสนอนี้ทันทีซึ่งเขามองว่ามันน้อยเกินไปสำหรับยอดนักเตะคนสำคัญของทีมรายนี้ครับโดยนิโคไลนี่ครับรองประธานของชัคเตอร์โดเนตเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่มีชื่อว่าคลาซิโอนาโปลีว่าเราไม่รีบร้อนที่จะขายมูดริกเราไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นเราต้องการข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับกิลลิตและมากกว่าแอนโทนีถึงเวลานั้นเราค่อยมาคุยกันใหม่ป้ายราคาของเราชัดเจนเสมอแป๊บนึงนะกิลลิตเนี่ยนะฮะถ้าเทียบเป็นปอนด์เนี่ยคือร้อยล้านปอนด์ถูกไหมเอ่อแอนโทนีเนี่ยร้อยล้านยูโรแปดสิบห้าล้านปอนด์ข้อเสนอที่อาร์เซนอลยื่นไปหกสิบแสดงว่าเขาตั้งเป้าว่ามันควรจะอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าตัวของมูดริก ยากมาก นั่นแหละครับนะก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับแต่ว่าณเวลานี้ก็ข้อเสนออาร์เซนอลถูกปัดตกไปแล้วนะครับทีมอริร่วมมืออย่างเชลซีก็รีบเข้ามาแทรกทันทีครับเพื่อหวังว่าจะปาดหน้าดีลนี้ของอาร์เซนอลให้ได้แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับใจของนักเตะคนนี้เนี่ยแทบจะกลายเป็นของทัพปืนใหญ่ไปแล้วจากเหตุการณ์ที่เจ้าตัวครับเขาไปลงสตอรี่ ไอ จี เชียร์เกมที่อาร์เซนอลพบกับอดีตกุนซือของเขาอย่างโรเบโตเดซาบี้ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นโค้ชให้กับไบรตันหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งครับเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปกดไลค์อินสตาแกรมที่มีชื่อว่า Arsenal Meme โดย ไอ จี ดังกล่าวครับมีการโพสต์รูปเขาอยู่ในกรงขังโดยมีรูปธงชาติยูเครนและสัญลักษณ์ทีมชัคตาพร้อมทั้งใส่เพลง Prison Song เพื่อเรียกร้องให้นักเตะได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระภายใต้แคมเปญ Free Mudryk ครับเห็นไหมครับว่าณเวลานี้มูดริกเนี่ยอยากย้ายไปอาร์เซนอลแต่ชัคเตอร์บอกว่ายื่นมาให้มากกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์ผมถึงจะปล่อยมันก็เลยมีแคมเปญ Free Mudryk ออกมาครับแล้วพอเป็นแบบนี้ครับสุดท้ายนักเตะก็ต้องเคารพในสัญญาครับต่อให้คุณจะมีใจกับอาร์เซนอลยังไงก็ตามเนี่ยแต่ถ้าราคาไม่ได้สโมสรก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยนะครับถึงเวลานั้นเนี่ยทีมที่พร้อมทุ่มเงินมากกว่าอาจมีสิทธิ์คว้าตัวนักเตะ wonderkid รายนี้ไปครองนั่นคือเชลซีครับเพื่อนๆคิดยังไงครับเชลซีจะยอมจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับมูดริกหรือว่าอาร์เซนอลจะ up ข้อเสนอหรือไม่และมูดริกจะหาทางออกกับชีวิตตัวเองยังไงโอ้โหตอนนี้ปั่นป่วนไปหมดเลยครับตลาดหน้าหนาวสนุกดีนะครับเพราะว่าเหล่าดาวรุ่งเนี่ยได้รับการจับตามองเยอะมากๆลองคอมเมนต์มาครับคุณชอบดีลนี้ไหมคอมเมนต์มาบอกกันได้สุดท้ายครับ เคยเป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากๆ แล้วก็ก้าวผ่านคำว่าดาวรุ่งไม่ได้ จนสุดท้ายต้องกลับไป reset ตัวเองใหม่ครับ และในวันนี้ผู้ชายคนนี้กลับมาพร้อมความแข็งแกร่ง ความสุขุม และความเฉียบคมในแดนหน้าครับเมมฟิสเดปายจากบาร์เซโลนานั่นเองครับ ต้องบอกว่ามันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบเราพูดกันบ่อยๆนะฮะแล้วก็เป็นเพลงฮิตเมื่อปีที่แล้วคือแฟนใหม่คุณหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมฮะผมว่านี่คือเพลงที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับดีลนี้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะตลาดไหนก็ตามนะครับแต่เราก็จะเห็นชื่อของเมมฟิสเดปายเข้ามาพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนจะหมดสัญญากับโอลิมปิกลียงหรือว่าก่อนจะย้ายไปบาร์เซโลนาก็มีข่าวว่าเมมฟิสเดปายเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอข้อเสนอจากยูไนเต็ดอย่างใจจดใจจ่อเพื่อจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับว่าเขาเนี่ยสามารถเล่นในลีกอังกฤษได้ แต่จนแล้วจนรอดนะครับสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้นจริงสักทีจนเวลาเดินทางข้ามมาอีกปีครับและเป็นเวลาที่ยูไนเต็ดนั้นขาดตำแหน่งศูนย์หน้าอีกครั้ง นั่นทำให้เขากลับมามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเช่นเคยครับตามการรายงานข่าวจากรอดวิดเวลนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวที่หนึ่งของ The Atlantic ต้องบอกว่าถ้าเราวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยผมว่าคราวนี้มันแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะยูไนเต็ดเนี่ยพลาดดีลของโคดี้กาโปไปให้ลิเวอร์พูลด้วยสาเหตุที่สโมสรเนี่ยมีงบน้อยในการเสริมทัพตลาดมกราคมเพราะต้องการจะโฟกัสที่การขายสโมสรมากกว่าเลยทำให้ตัวเลือกของเอริกเทนฮากนั้นมีไม่เยอะมากครับเมมฟิสเดปายน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดอีกรายครับถ้าหากมองไปที่การแก้ปัญหาระยะสั้นและเจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนายุคใหม่ของชาบี เอร์นานเดสอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็เหลือสัญญากับบาร์เซโลนาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสมมติว่ายืมตัวมาจากบาร์เซโลนาหกเดือนก็จ่ายค่ายืมไป แต่พอยืมตัวเสร็จคุณเซ็นฟรีได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญาบาร์เซโลนาอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าดีลนี้อาจจะคุ้มก็ได้ ในอดีตครับแม้ว่าเมมฟิสเดปายจะล้มเหลวกับยูไนเต็ดยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ แน่นอนแหละตอนนั้นทุกคนรู้ดีว่าเขาถูกคาดหวังสูงมาก และตัวเขาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาหลงระเริงกับแสงสี เขาหลงระเริงกับชื่อเสียงทำให้เขาเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องฟุตบอลมากนะ แต่ตอนนี้ครับยอมรับกันตรงๆเลยครับเดปายในวัย ยี่สิบแปด ปี ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วนะครับ ห้า ปีก่อนเป็นแบบไหน ตอนนี้ไม่เหมือนแบบนั้นแล้วครับเดปายโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวครับวิธีคิดรูปแบบการเล่นคนละแบบ เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นเดปายตะบี้ตะบันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยแต่โชว์อย่างเดียวเลย ไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมเลย แต่ตอนนี้เราเห็นเมมฟิสเดปายเล่นเพื่อทีมมากขึ้น บวกกับ passion ที่เขาแสดงให้แฟนผีเห็นมาตลอดนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะจบไม่สวยกับยูไนเต็ดแค่ไหนเนี่ยเขายังคงคอย support ทีมผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวตลอด และเขาก็ต้องการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆ ไม่แน่ครับถ้าหากว่าพระเจ้าประทานโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะสามารถตอบแทนแฟนผีที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อใจเขาได้สำเร็จ แต่แฟนผีก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเดปายเป็นเพียงแค่หนึ่งในรายชื่อที่ยูไนเต็ดพิจารณาเอาไว้ ร่วมกับโอลิเวียชิรู มาคัสตูราม ชูโปโมติง และชาวเฟลิกเท่านั้นครับท้ายที่สุดครับต้องมาตามดูกันต่อครับว่าบอสใหญ่อย่างเอริกเทนฮากจะเลือกใครเข้ามาเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม เพื่อนๆคิดไงกับเดปายบ้างครับอยากได้ไหมตัวผมเองนะผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะผมอยากได้มากมันมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลช่วงที่แบบไปซี้ซี้กับไวนาดุมอ่ะโคตรอยากได้เลยผมรู้สึกว่าเดปายมีความหลากหลายในแดนหน้า แล้วก็เป็นนักเตะที่ยิงประตูได้เฉียบคมเคลื่อนที่ก็ดี แล้วก็เริ่มเล่นเป็นทีมมากยิ่งขึ้น ผมว่านักเตะอย่างเดปายเนี่ยไม่ควรถูกจับดองอยู่บนม้านั่งสำรองครับยังไงก็อยากจะเห็นเดปายกลับมาโลดแล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าทีมไหนก็ตามนะครับนี่คือสี่ดีลที่เกมเอเรเลงข่าวมองว่าน่าจับตามองครับและมีโอกาสย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้สำหรับเพื่อนๆครับคิดว่ามีนักเตะคนไหนใน สี่ คนนี้ หรือว่าคนไหนอีกบ้างที่คิดว่าย้ายแน่ๆในเดือนมกราคม ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเอเลงข่าวในวันนี้ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ